โอเคก็สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ha1o นะสำหรับคลิปนี้เราอยู่ที่เกม Ragnarok Online Server Gravity Server Classic นะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นี่ผมจะมาพาเพื่อนๆนะครับเปลี่ยนอาชีพ Knight นะครับผมนักรบขี่เป็ดนั่นเองนะครับ ซึ่งเงื่อนไขการเปลี่ยนอาชีพนะครับผมก็ให้ทำการอัพ job ให้เรียบร้อยนะครับก็เล่นได้ตั้งแต่ job 40ถึง49 หรือว่า job 50 ก็ได้อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะฮะก็ทำการอัพ job ให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็ให้มาที่ซ้ายบนของพอนเทล่านะครับพอมาถึงก็จะเจอทางเข้าสมาคม Knight ก็เข้าไปเลยครับผม ทีนี้พอเราเข้ามาแล้วนะครับก็จะเห็นว่ามีพ่อค้าขายของเต็มเลยนะครับก็บอกก่อนว่าสำหรับคนที่เล่น job 40ถึง49เนี่ยจะต้องทำการหา item quest ด้วยนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วก็หาซื้อกับพ่อค้าตรงนี้ก็ได้แหละส่วนคนที่เล่น job 50เนี่ยไม่ต้องซื้อ item quest นะครับผมก็มาตัวเปล่าได้เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่ม quest กันนะครับก็ให้ทำการคุยกับ NPC คนนี้นะครับผมคุยไปเลยนะครับ คุยไปเลยแล้วก็ค่าสมัครเป็น Knight คุยไปเลย ทีนี้พอเราคุยเสร็จนะครับก็ให้ทำการเดินย้อนกลับมาด้านซ้ายคุยกับ NPC คนหนึ่งนะครับผมคุยกับคนนี้เลย ทีนี้พอเราคุยเสร็จเนี่ย NPC คนนี้เขาจะให้เราหาของสำหรับคนที่ job 40ถึง49 นะครับผมใครได้ item ชิ้นไหนนะครับก็หา item หรือว่าซื้อจากพ่อค้าข้างๆนี้ก็ได้นะครับผมจากนั้นเมื่อหาของมาเรียบร้อยหรือคนที่เล่น job 50 เนี่ยคุยกับ NPC คนนั้นเสร็จก็เดินมาที่โต๊ะคุยกับ NPC คนนี้เลยนะครับคุยไปเลย NPC คนนี้เขาก็จะให้เราตอบคำถามนะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นคำตอบให้ที่หน้าจอนะครับว่าข้อไหนตอบอะไรนะฮะตรงนี้เพื่อนๆก็ stop คลิปแล้วก็ดูคำตอบที่หน้าจอไปได้เลยนะครับผม ทีนี้พอเราทำการตอบคำถามจาก NPC คนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ทำการคุยกับ NPC คนหนึ่งเลยนะครับผม อยู่ใกล้ๆกันเลยคนนี้นะครับก็กดคุยไปเลยนะครับ คุยไปเรื่อยๆเขาก็จะส่งเราเข้าไปที่ห้องวาร์ปนะครับผมพอมาถึงห้องนี้เนี่ยก็ให้เพื่อนๆทำการใส่ดาบใส่อาวุธใส่ชุดอะไรให้เรียบร้อยนะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องเข้าไปตีมอนนะครับ เมื่อทำการใส่ของเรียบร้อยก็กดเข้าห้องมาเลยฮะ พอเข้าห้องมาแล้วเนี่ยก็จะมี quest นะครับก็ให้เราทำการฆ่ามอนทุกตัวที่อยู่ในนี้เลยนะครับผม นี่พอเราทำการฆ่ามอนครบทุกตัวครับก็จะมี pop-up แบบนี้ขึ้นมาแล้วก็กดไปเลย เขาก็จะส่งเรากลับมาที่สมาคมของ Knight นะครับ ทีนี้พอเรากลับมาแล้วเนี่ยให้เราเดินมาคุยกับ NPC คนนี้เลยนะครับคุยไปเลย เขาก็จะมีคำถามให้เราตอบนะครับตรงนี้ผมก็ขึ้นคำตอบไว้ให้ที่หน้าจอเหมือนเดิมนะครับก็สามารถดูและตอบไปได้เลย ทีนี้พอเราตอบคำถามเสร็จนะครับ ก็ให้คุยกับ NPC คนนึงที่อยู่ตรงโซฟานะครับผมคุยไปเลย กดไปเรื่อยทีนี้เขาจะส่งเราไปที่ห้องวาร์ปนะครับ ตรงนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรครับ ยืนเฉยๆไปเลย พอเขาส่งเรากลับมาอีกทีนึงแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการคุยกับ NPC คนนึงเลยนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับผมตรงเตียงนอนเนี่ยเราคุยกับเขาเลย NPC คนนี้ก็จะถามคำถามเรานะครับ เราก็ตอบคำถามตามนี้ได้เลยนะครับ ผมก็ขึ้นโพยมาให้ที่หน้าจอแล้วนะครับ ทีนี้พอตอบคำถามเรียบร้อยเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการเดินไปที่โต๊ะที่เราคุยกับ NPC คนแรกนะครับผม พอเดินมาถึงก็คุยกับเขาเลยนะครับ ตรงนี้ คุยไปเรื่อยๆเลยครับ ก็เห็นว่าเราเปลี่ยนอาชีพเป็น Knight เรียบร้อยแล้วนะครับ การเปลี่ยนอาชีพ Knight ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม โอเคก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe Channel ไว้ด้วยนะครับผมมาเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรคลิปแนวไหนก็ฝากเพื่อนๆติดตามมาด้วยสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ